อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Terraria part ที่สี่ คลิปนี้เราจะสู้กับบอสปลาฉลามนะบอสปลากระป๋องนะครับ ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่า นะครับ เราก็ต้องไปหาโซไฟครับยี่สิบอัน หาดูของที่ผมหาได้ก่อนนะ ฮึบ เฮ้ย นี่ครับ นี่กับนี่ครับใช้ทำปีก นี่คือที่เรียกบอลนี่คือเตียงครับ ไปกันโลดไผ่โลดครับ ไผ่โลดนะครับ โอ้ยกระตุกกระตุกนิดนึงตอนอัด
อันธิดา
แป๊บหนึ่งนะครับ ขอตัดมาที่ขึ้นเลยนะครับ
มันก็จะหายไปเลย
ครับมาแป๊บนึงครับเจอไวเบิร์นแล้ว
เฮ็ดจั่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนูมานี่สิ
อืม
โอ้โห ตายซะเรียบร้อยครับโซ่
เออคิวใดคิวใดหนูนั่นล่ะหนูเข้าไปว่าว่า
เรียบร้อยครับได้เลยได้แปดค่ะอีกสิบสองครับ เราต้องการเยอะอยู่
แต่ว่าอันนั้นลูกทีมนั่นอัน
เยอะพอตัวเลยนะ
ท่านน่ะ ถาม
ขาดอีกสิบสองครับโอเค
ว่าเราได้แล้วบัด
แป๊บหนึ่งครับขอไปหาเกาะฮัปปี้อ่าแล้วก็พบเกาะ ฮัปปี้แล้วเช็คกล่อง นี่คืออะไร มันมีแต่ของตูดนะแมวครับลอยไวเบิร์นมาไวเบิร์น
แสดงว่าบ่มันได้เฮาแสดงว่ามันบ่ได้เข้าในเพราะว่าเพราะว่าตั้งอยู่ครบแบบเก้าคนเต็มแล้วเด้
ฉันรอนายอยู่นะ รีบออกมาล่ะ แช่ buff นะครับ ได้ buff buff อะไร
เก้าคนเต็ม
ไม่มีครับ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อืมเร็วสิพ่นไฟแล้วครับพลังพ่นไฟครับ
บ่ถึง
ผมมีพลังพิเศษครับ
ไปแต่เฮ็ด
สื่อสารตำนานมวยไทยมาตั้งแต่เกิดแล้ว
หมายถึงว่าลอกใหม่แต่เฮา
ผมสามารถพ่นไฟได้
สุดนี่ล่ะแต่ว่าบ่ได้ได้บัตรแต่ว่าขี้
ทำให้ มันตายได้นะ
แต่ว่าขี้เข้าไปแล้วแม่นบ่
พ่นไฟ นี่ครับพ่นไฟครับพ่นไฟเอ้ยเอ้ย
แต่ว่าตัวแต่ว่าตัวนี้ตัวนี้เอ
เฮ้ยพ่นไฟพ่นไฟพ่นไฟขอ
ที เอ็มอยู่ว่าของหนูเปลี่ยนแล้วเนาะที่บ่อนคือปลั๊กแอน
แป๊บเดี๋ยวแป๊บนึงมันมีพลังงานใบอ่าครับไวเวิร์นก็มาแล้วนั่นเอง อย่าข้ามมาที่สูงครับ
สิโทรถามเลา
อืม อืมพอแล้ว รอมันมา รอมันนะรอมัน หนูกินกล้วยอยู่บนหลังคา ตรงนี้ รู้นั่นไง เรียบร้อยสิบสองอุ้ยยังขาด ขอเก็บเงินแป๊บหนึ่ง
หนูตัวนี้หนูก็ยังบ่ได้เข้าระบบ
เดดอือหือขอใส่ไปต้อง
เพิ่นตั้งแต่
ต้องตัดหรอกมั้งตัดไหม ได้มาเท่าไหร่ ขาดอีกสามครับ คุณทำปีกใหม่แล้วจะใช้ปีกกันไหนครับเดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับ ไอ้นี่หาได้จาก กิจกรรมพัมกินหมูนะครับ นี่ก็คือกุญแจต้นไม้ครับที่ปั๊มนะครับหาได้จากการฆ่ามอนเตอร์ใน biome jungle นะฆ่าปุ๊บมันก็จะ drop มา โอกาสไม่น้อยนิดนะครับ มาสิ สื่อใช่ป่ะครับสื่อสารตำนานมวยไทยพ่นไฟ พลังแรงครับพลังแรงอืมอืมอืม
แก้ไขหมองหยังบ่
รอแป๊บหนึ่งครับรอไวเบิร์น
ถ้าไปแก้ได้แก้หมองไหนค่ะ
ขอรอไวเบิร์นมาเลยมันคลิปมันจะยาวสามนาทีแล้วโอ้มาเอ้ยไม่ต้องตัดแล้ว ขอสามมันต้องได้มากกว่าสามนะ เฮ้ยโอ้โห double ไว double เวิร์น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 นาย นายมาเยอะเกินไปแล้วนายมาเยอะเกิน อ่านาคี ดองกี้แล้วโดยเบิร์นได้สิบแปดไปคราฟกันเลย เราต้องใช้ปีกใหม่ครับ อืมอืมอืมคว้าไปเลย ง่ายกว่าง่ายกว่า ง่ายกว่านะครับ เนี่ยโต๊ะครับผมก็ได้ไปขุดแร่มาแล้ว พร้อมที่จะโบยบินไหม ไอ้หนู พร้อมพร้อม อืม ขาดตลอดขอต่อตอนนี้เข้าเลยนะ มันช้า ไอ้ก็ต่อเลยแมปไม่มีครับที่จริงผมมี สามสิบเจ็ดมั้งครับ เอาละพร้อมนะ อืมครับไปแล้ว ครับเราต้องมาดูคุณภาพปีกกันก่อน นะผมไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนดีไม่ดีถ้าปีกไฟดีกว่าก็จะทดลอง เปลี่ยนครับถ้างั้นก็เปลี่ยนนะครับ ก็ใช้เหลือง อืมอืม อืม ประมาณต้นไม้ตรงนั้นนะครับ สีผมก็ได้ซื้อมาจาก เอ็น พี ซี นะครับ เรียบร้อย ไปเลย เราจะโผบินนะ โอ้เห็นได้เนี่ยจะรับปีกนี้ดีกว่าครับยีดไม่เสียไม่เสียแรงที่คราฟมา <laughs> เก็บให้ลูกค้าครับ หลังจากได้ปีกใหม่นะครับ เราก็จะ ทำการ สู้บอสป่านะไม่ยากไม่รู้ว่า มันจะมาออกมา ไปเล็บ อืม ปีนี้ว่าเร็วกว่านะครับ ไปด้านนี้เร็วมากครับเร็ว ถือว่าเร็วเร็วเร็วครับเร็วเร็วเร็ว เร็วจริงๆครับ รวมกับแดนอีกอืม ไม่ต้องพูดครับเร็วสุดยอด เร็วถึงใจ อืม อืมเร็วโอ้ย เร็ว summon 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 เท่าไหร่ไม่รู้นี่คือบ้านพักพับตากอากาศผมนะครับ อืมติดอันนี้ด้วย อ่า ต่อไปก็ save ครับ อืมมา save ตรงนี้แล้วมันจะได้ไหมเรา อ่าที่ขุด สิบห้า กำ ครับเลย <coughs> เสียงแอบอีกแล้ว นะ ก็ save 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 เรียบร้อย เอากินยา buff ก่อน ยา buff เอาตรงนั้นได้โอเค เอาไหม พอไม่กระต่ายนี่เราไม่ได้ใช้ เป็น เวท ธนูมีอยู่ โอเค เอาละอืมพอไหม เอาละ เอาละนะสู้บอสป่า ครั้งแรกด้วย ได้ไหมได้ไหม มาแล้ว นี่หิว มีสองปองเองเข้าหมดนานแล้วด้วยยิ่งยากก็ไปใหญ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ผมไม่ชนะแน่ อืมแพ้ แพ้สถานเดียวแพ้แพ้ แพ้ กินแพ้ แพ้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  ยังไม่ไหว อืมพายุอีกเออ แพ้ ก็บอกแล้วครับไม่ไหวหรอก เงินเราตั้งเยอะตั้งแยะ รู้ไหมกว่าจะได้ไป เก็บมา กว่าจะได้ไปหาหนอนมาแต่ละครั้ง คงยังไม่ไหว จะลองที่จะแพ้ อืม จะลองที่แพ้ อืม เปิด อ่า นั่นนั่นแน่นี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 ่ ตืดตืดอือหือ ตายเพราะดอลฟินนะ ในแอนดรอยใน Android กดยกเลิกเซตไม่ได้ กำ กำเลยอุ้ย โอ้ย นี่เริ่มกระตุกกระตุกกระตุก อืม ไปกลับ อืม สงสัยยังไม่ไหวนะครับ โอเคครับต่อต่อกันเลย ทางนี้ไม่มีสินะ ไปเลย คิดว่ายังไม่ไหวกระแดะกระแดะแอบกระแดะมาสู้ขอไปงั้นมันยังไม่ไหว กลับกลับกลับเป็นเป็ดกลับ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  อืมวิ่ง ค่อนข้างเร็ว เร็วเลย เร็วมาก โอเค ลองมาสำรวจดูใช่ครับ ไม่มีอะไรก็ไม่สู้ครับ ไม่เคยลง ไอ้นี่นี่มาก่อนเลยนะ ไม่มีอะไรอีกโอเคเรารีบไปหมดแล้วครับ เฮ้ยป่าสายลุง มาได้ไง อืม เฮ้ยเราไม่ต้องการอะไรนอกจาก อันนี้ต้องการ อันนี้ใช่ร่อนป่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาเสียแล้วยูจะไปทำไมตรงนั้น โซ่เราต้องการโซ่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  เราต้องการโซ่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วแต่เรา เฮ้ยอย่ามา ที่นี่ถิ่นใครรู้บ้างเฮ้ย ลูกซองสิบสี่ melee damage อ่ะ ไม่มีที่ไปงั้นเราก็ไม่ไปนะ จิบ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  เดทเอาเดท เคนะเคนะเบา หวัดดี แล่อุ้ยวิหารโกเลมเฮ้ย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  แล้ว ทางเข้าอยู่ไหน มี ที เอ็น ทีไหม จะได้ระเบิดทิ้งไป จำที่ขุดที่มันดีกว่านี้ อืมขุดแรกไม่ได้ ยอม แล้วมันต้องอยู่ตรงนี้ อืม ยอม โซลา วิหารโกเลม mark แบบ mark ไว้ Come on come on come on สงสัยมันจะเข้ายากมาก ต้องมี กุญแจ ก่อนนะ กุญแจที่จากบอสดอกบัวแพนเดล่านะ ทำทางเข้าไปก่อนนะ เฮ้ย เราจะใช้หลักการเกียนนิดนึงนะ ในการเข้าไปในวิหารโกเลม เฮ้ยแต่แดดด้านนี้มันแดดยาก ก็จะพยายามแดด โอเค โอ้โหเข้าไปกันได้ไงอ่ะ หลักการเรียนมีไม้ไหม อ๋อไม่มีอีกไปตัดไม้ก่อนนะ อ่า แถวนี้จะมีไม้ไหมนะ มันต้องมีสิ โอ้ทีเอ็นที นี่ไง ไม่รู้ว่าจะระเบิดได้ไหมครับก็ ต้องมาลองกันสักสองตั้ง ถ้าไม่ได้ก็คลิปหน้าครับ ต้องลองครับเวลาจะหมดยัง สิบสี่ จะหมดเวลาครับงั้นคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับชอบกดไลค์ชอบมากๆกด subscribe สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ